เรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมชวาลพลเมืองดีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรชลบุรีเขตสามพรรคก้าวไกล ท่านประธานครับผมขอ ร่วมตั้งข้อสังเกตผ่านท่านประธานไปยังผู้ชี้แจงเกี่ยวกับพันธกิจของโครงการ อี อี ซี ตามรายงานฉบับนี้ในหน้าที่สิบ ท่านประธานครับโครงการ อี อี ซี ดำเนินโครงการไปแล้วกว่าหกปีแต่ผลการดำเนินงานทั้งตามรายงานของท่านรวมถึงความเป็นจริงกลับไม่มีอะไรเลยที่ประชาชนจับต้องได้ ขอสไลด์ด้วยครับ รบกวนฝ่ายโสตขึ้นสไลด์ด้วยครับ ครับงั้นผมอภิปรายต่อนะครับ
ครับเชิญเลยครับเชิญครับ
ท่านได้วาดฝันเป้าหมายของโครงการของท่านผ่านการเขียนพันธกิจอย่างสวยหรูแต่ผลการดำเนินงานของท่านตามความเป็นจริงแล้วกลับไม่สอดคล้องและยังขัดแย้งต่อพันธกิจของท่านเสียเองสไลด์ถัดไปครับ อีกทั้งอีกทั้งยังส่งผลกระทบและสร้างปัญหาให้กับคนในพื้นที่นานับประการ เหตุเพราะที่มาของโครงการดังกล่าวไร้ความชอบธรรมและโครงสร้างของคณะกรรมการ อี อี ซี ไม่ได้ยึดโยงกับพื้นที่สามจังหวัดอย่างแท้จริง โดยตั้งแต่ประธานกรรมการจนถึงสัดส่วนอนุกรรมการทุกคณะในแต่ละตำแหน่งไม่มีสัดส่วนของคนในพื้นที่สามจังหวัด อี อี ซี เลยสักคนเดียว หมายความว่า คนในพื้นที่เหล่านี้ไม่สามารถที่จะมีสิทธิ์แม้กระทั่งจะร่วมสะท้อนปัญหากำหนดการใช้ทรัพยากรและความเป็นวิถีชีวิตที่อยู่ในพื้นที่สามจังหวัด อี อี ซี ได้เลย แต่ให้คนจากที่ไหนไม่รู้เข้ามากำหนดชะตากรรมของคนในพื้นที่แต่พอจะมีเวทีรับฟังความคิดเห็นท่านก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับคนในพื้นที่เท่าที่ควร ขอสไลด์ถัดไปครับ ขอสไลด์ถัดไปครับ ครับนี่เป็นเวทีรับฟังความคิดเห็นเกี่ยวกับร่างแผนภาพรวมในวันที่สามสิงหาคมปีสองห้าหกหกที่ผ่านมานี่เองตามพันธกิจของท่านแต่ปรากฏว่าจากเวทีรับฟังความเห็นของประชาชนกลายเป็นเวทีรับฟังความเห็นของข้าราชการเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านประธาน เพราะผมได้รับรายงานมาว่าทั้งเวทีเต็มไปด้วยเจ้าหน้าที่ข้าราชการและชนชั้นนำในพื้นที่ชลบุรีประชาชนมาเพียงไม่กี่คนจากสัดส่วนคนเป็นร้อยในวันนั้น และพอถึงเวลาเลิกงานข้าราชการผู้คนร่วมเวทีหายไปกว่าครึ่งห้องทั้งทั้งที่เวทียังไม่จบแสดงว่าท่านไม่ได้เปิดพื้นที่รับฟังเสียงของประชาชนที่มีส่วนได้ส่วนเสีย ในพื้นที่เท่าที่ควร ท่านพอจะชี้แจงได้ไหมครับว่า องค์กรที่ท่านเชิญมาร่วมเวทีทั้งภาครัฐเอกชนและประชาชนในพื้นที่มีสัดส่วนเท่าไหร่ในเวทีดังกล่าว ท่านประธานครับถ้าการพัฒนาขาดการมีส่วนร่วมของประชาชนในพื้นที่ ผลที่ประชาชนในพื้นที่จะได้รับก็คือ การเพิกเฉยต่อปัญหาและผลกระทบของคนในพื้นที่จากผู้มีอำนาจนอกพื้นที่ ดังตัวอย่างครับท่านประธาน ประการแรก ท่านเพิกเฉยต่อปัญหาการใช้ประโยชน์ที่ดินเพราะอยู่ดีๆท่านอยากเปลี่ยนผังเมืองเมื่อไหร่ท่านก็เปลี่ยนยกตัวอย่างเช่น ท่านเปลี่ยนผังเมืองให้สามารถสร้างนิคมในพื้นที่เขียวทะแยงขาวได้ซึ่งเป็นพื้นที่อนุรักษ์ในพื้นที่ตำบลเขาดินอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา ซึ่งขัดกับพันธกิจของท่านว่า ท่านจะพัฒนา อี ซี ให้เป็นต้นแบบพื้นฐาน ทั้งในเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมอย่างเป็นระบบขีดเส้นใต้ย้ำๆนะครับสิ่งแวดล้อมอย่างเป็นระบบ สไลด์ถัดไปครับ ประการต่อมา ท่านเพิกเฉยต่อผลกระทบที่ตามมาจากการขยายตัวของโรงงานอุตสาหกรรมซึ่งมีปัญหาซ้ำซากและเรื้อรังคือการลักลอบทิ้งกากอุตสาหกรรมอันตรายอย่างผิดกฎหมายในพื้นที่รอบๆเขต อี ซี และภาคตะวันออก ท่านลองดูจากภาพนะครับ จากปี หกสิบ อขอสไลด์ก่อนหน้านี้ครับ ท่านลองดูจากภาพนะครับจากปี หกสิบ ถึงปี หกสิบสี่ ปัญหาการทิ้งน้ำเสียและกากอุตสาหกรรมเกิดขึ้น สองร้อยแปดสิบ ครั้งและในพื้นที่ภาคตะวันออกทั้งในและรอบๆ อี ซี การลักลอบปล่อยมลพิษและกากอุตสาหกรรมปาไปแล้ว แปดสิบสาม ครั้งคิดเป็น ยี่สิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของทั้งประเทศ ปัญหาเหล่านี้ที่ผ่านมาไร้การเหลียวแลจากคณะกรรมการ อี อี ซี ทั้งสิ้น เพราะท่านไม่เคยที่จะสนใจ ที่จะออกมาตรการแก้ปัญหาเหล่านี้เลย เนื่องจากท่านไม่ได้ยึดโยงต่อพื้นที่มากพอที่จะมาสนใจความเป็นความตายของคนในพื้นที่ ท่านทำเพียงแต่กวาดเอาปัญหาเหล่านี้ซุกไว้ใต้พรมทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วท่านมาพูดเปล่าๆกล่าวแถลงอย่างสวยหรูเพื่อให้ประชาชนหลงเชื่อว่าโครงการของท่านไร้ที่ติขอสไลด์ถัดไปครับ จากภาพนะครับอ่างเก็บน้ำโครงการหลวงเขาหินซ้อนต้นฉบับการพัฒนาอย่างยั่งยืนมรดกของในหลวงรัชกาลที่เก้าปัจจุบันมีความเป็นกรดเข้มข้นสูงทั้งอ่างเก็บน้ำไร้ซึ่งชีวิตและเป็นพิษต่อผู้คน นี่ใช่ไหมครับคือการพัฒนาอย่างยั่งยืนในการกำกับของคณะกรรมการ อี ซี ซึ่งคณะกรรมการชุดนี้ล้วนเต็มไปด้วยผู้จงรักภักดีนำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา แต่จงรักภักดีอย่างไรไม่รู้ถึงปล่อยให้โครงการในพระราชดำริถูกย่ำยีเยี่ยงนี้ และไม่เพียงแต่มีปัญหาเรื่องกากอุตสาหกรรมที่มันเกลื่อนกลาดขอสไลด์ถัดไปด้วยครับ และเพียง และเพียงไม่มีแต่และและไม่เพียงแต่มีปัญหาเรื่องกากอุตสาหกรรมที่มันเกลื่อนกลาดทั่วภาคตะวันออกแต่ปัญหาสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานก็ยังคงเป็นปัญหาอยู่เช่นเคยแม้พันธกิจของท่านจะบอกว่าจัดทำโครงสร้างพื้นฐานและระบบสาธารณูปโภคมีประสิทธิมีประสิทธิภาพประชาชนสามารถเข้าถึงได้โดยสะดวกแต่ท่านรู้ไหมครับอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีน้ำประปาหยุดไหลเป็นว่าเล่นอ๋อผมลืมไหมครับท่านไม่ใช่คนพื้นที่ท่านอาจจะยังไม่รู้ก็ได้แต่ในเจ็ดเดือนที่ผ่านมา ประปาส่วนภูมิภาคสาขาบ้านบึงมีการประชาสัมพันธ์หยุดจ่ายน้ำไปแล้วกว่าสามสิบห้าครั้ง โดยอ้างว่าท่อชำรุดต้องหยุดจ่ายน้ำเพื่อซ่อมแซมจนกลายเป็นปัญหาไปแล้วครับท่านประธาน และผมมีข้อมูลอีกหลายพื้นที่ที่เป็นเช่นนี้ ขอขออีกหนึ่งนาทีครับท่านประธานทั้งที่จังหวัดฉะเชิงเทราประปาน้ำก็เค็มระยองก็ไม่ต่างกันน้ำไหลบ้างไม่ไหลบ้างบางที่ก็มีกลิ่นมีสีขุ่นแต่โรงงานอุตสาหกรรมในนิคมกลับมีน้ำใช้ไม่เว้นวันแบบนี้ประชาชนจะสามารถเข้าถึงสาธารณูปโภคได้อย่างสะดวกได้อย่างไรครับท่านประธาน สไลด์ถัดไปครับ อ่าโทษทีครับสไลด์นี้แหละครับนี่ครับ ยังไม่ได้พูดถึงพระเอกของโครงการนี้อย่างเช่นรถไฟฟ้าความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินนะครับที่จะอยู่ในแนวพื้นที่เสี่ยงภัยท่อแก๊สระเบิดในระยะประชิดยาวแปดกิโลเมตรซึ่งเจ้าของอย่างบริษัทปตท.ก็มั่นใจว่าท่อแก๊สของเขาไม่มีวันระเบิดแต่ผมคนในพื้นที่จะเชื่อได้ยังไงครับ ในเมื่อเหตุการณ์การระเบิดที่ตำบลเปรงอำเภอบางบ่อก็ไม่ไกลจากแนวรถไฟฟ้าความเร็วสูงนี้และถ้าปัญหาและถ้าเป็นปัญหาเช่นนี้ท่านก็ไม่บรรลุพันธกิจในการพัฒนาเมืองให้มีความทันสมัยระดับนานาชาติที่เหมาะสมต่อการอาศัยอย่างสะดวกและปลอดภัยได้อย่างแน่นอนครับท่านประธานขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับต่อไปขอเชิญคุณสุรเชษฐ์ประวินวงศ์วุฒิครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมสุรเชษฐ์ประวิมวุฒิผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ท่านประธานครับผมได้อ่านรายงานเล่มนี้แล้วนะครับรายงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะของสำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือว่าสกพอนะฮะผมมีความเห็นว่าเล่มสวยนะครับ พี อาร์ เก่งนะฮะแต่มีการ